ไฮสวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นนะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมแล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับยังไงก็ขออวยพรให้ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่มีความสุขมากๆนะผมสุขภาพแข็งแรงรักษาขอบตากันด้วยนะอย่านอนดึกกันมากพักผ่อนเยอะๆนะผมรักษาสุขภาพกันด้วยส่วนตัวผมเองตอนนี้เนี่ยก็มานั่งพูดอะไรแบบนี้อยู่ตอนเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็เพิ่งจะตัดคลิปเสร็จนั่นแหละก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะมีช็อตเทพๆแล้วก็ funny moment นะครับหรือว่าช็อตฮาๆมาให้ทุกคนได้ดูกันของปีนี้เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเยอะมากกว่านี้นะแต่ว่าผมเนี่ยใส่มาไม่หมดอยู่แล้วก็เอามาแค่บางส่วนนะครับคลิปที่จะได้ดูต่อไปนี้เนี่ยก็บางส่วนตัดมาจาก stream ตัดมาจากคลิปแล้วก็ยังไม่เคยลงมาก่อนเพราะว่ามันเป็นคลิปดองนั่นเองแหละยอมรับเลยผมนี่แบบว่าแทบจะไม่มีเวลานอนอยู่แล้ว ก็จะพยายามทำคลิปให้ได้ดีกว่านี้นะครับจะพยายามตัดต่อให้มันได้คุณภาพกว่านี้สำหรับปีหน้าเนาะแล้วก็จะมีคลิปเกมใหม่ๆเนี่ยผุดขึ้นมาเรื่อยๆจะทำหลายๆแนวให้น้องๆได้ดูกันเยอะๆเลยคลิปแนวเนื้อเรื่องการเอาชีวิตรอดเยอะแยะมากมายนะสำหรับปีหน้าก็ฝากติดตามผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับไปดูคลิปกันเลย รับ หนึ่งหมัดหนึ่งหมัด
ผีอยู่ไหน
ใบแล้วใบแล้วใบแล้ว
สองหมัดอยู่ขวาบานโดนผมไปต่อยแบบดุดันไม่เกรงใจใคร เราวิ่งมากลางบ้าน เป็นประคำ
โลหรือยังโลหรือยัง
สามหมัดสามหมัดอยู่เฮเวนจะไม่โกโล สี่หมัดแบบไม่เกรงใจ
ลงมามุดลงมามุดลงมา
หมดเฮเวนลงมาแล้ว
อ้าวนึกว่าจะเข้านี่
ออฟระวังออฟ
no no no
ผีเขาไปไหน
พี่อยู่กลางโถง กำลังจะกดเกาะในสาม สองหนึ่งอ้าวโอเคแม่งเลยแล้วกัน
เขา
ไอ้ <laughs> เหี้ย
ได้คอนเทนต์ฟรีแบบไม่เกรงใจใคร
ทำอะไร
คอนเทนต์ฟรีแบบไม่ต้องต่อยผี
เอาไว้เจอกันใหม่
เอ้ยอ้าวเขาเดินติดอากูยื้อได้นะเนี่ยกูยื้อได้อีกนิดนึงแล้วเนี่ยวิ่งไปเน็ต เฮ้ยเน็ตเขาหลุดเน็ตเน็ต้
โอ แตกไม่โดนครับลงน้ำกลางใหม่
น้ำกลางวันมอทาม
ปานาวาโลเหอะครับ
กลางวันมอ รอบนี้กูจะไม่ขยับแล้ว
ได้ครับ โอ้ยเหี้ย
เน็ตเน็ตหลุดเน็ตเขาไม่ตีอ๋อ
หลุดไม่สัตว์
สวยสวยสวย
โดนแล้ว
เขาบอก
คนที่ฆ่าฉันนี่เอ้ยติลี่ฟู เฮ้ยพี่ก๊อฟคบกูเกิน
ผีแบบ
โอ้พี่ก๊อฟโดนบีต
ผีแบบมืนจัดเลยอ่ะ
ี ก๊อฟ
สัตว์
เขาทิ้งแกไหมอ่ะ
ไม่ไม่อยู่บ้านเรือลงน้ำหลัง
ไม่ทิ้งหรอก
แล้วหนูจะขึ้นไหนหนูขึ้นน้ำบอลหรือขึ้นไหน
หนูจะขึ้นหนามบอลครับ
ตราบใดที่เขาไม่
แล้วหนูไปขึ้นเฮียอะไรตรงนู้นแล้วหนู
ตราบ
อ๋อหนูบอกหนู
แต่ ตราบใดที่เขาไม่ตีแกพี่อ๊อฟ ก็คือมันก็ยังตามอยู่ตามน้องอะ
หนูเลิกอะไรไม่ได้แล้วครับ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
ยาวๆยาว
หนูมาต่อประตูครับ
พี่ก๊อฟต่อยอะไรพี่ก๊อฟต่อยอากาศอ่ะพี่ก๊อฟ
เฮ้ยกูไม่ได้เปิดประตูไอ้เหี้ยกูไม่ได้เปิดประตู
พี่ชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาดิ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 เออกูโดด
พี่เจสซี่ว่างลำโพงไว้ไหนติ๊กให้หน่อยให้ให้มันไปวน
ไม่รู้ไม่รู้เว้ยจะตายห่าแล้วอยู่ต่อประตู
ลงลงไอเอลมาได้ไหมรอบล็อกให้
ลงลงไอเอลลงน้ำเหรอ
เออเออลงมาลงมาฉันอยู่ตีนสะพาน
ลงจริงลงจริงโหดวงดีติดอย่างนี้อย่างนี้สองชั่วโมงแล้ว นี่แน่
กูเบียดอยู่กูเบียดเฮ้ยเขาเขาทะลุกูไม่ได้ไงอ่ะมันไม่จริงอ่ะมันคือ
โอ้เกม
เขาเป็นผีไง
เกินหลักฟิสิกส์เขาทะลุ
เขาเป็นผี
ผมโดดบ้าน
ที่เขาทะลุหนูหนูเบียดเขาก็หนูจะเข้าไปสิงเขาแทนอ่ะ
เอาคนก่อนหรือยัง
จุด ทางเดินมิราโคเข้าใจปะ
เน็ตกูได้ยาสองเข็ม
พี่ออฟฟี่ผมจะทำสิ่งนั้นผมจะเดินฉีดยา
ได้ยาสองเข็มฉีดเลยฉีดเลยฉีดเลย
ผมจะทำสิ่งนั้นฉีดไม่ได้ตอนเนี้ย
ทำทำที่อะไรก็ทำโตแล้ว
อ่าขอโทษ
หนูหนูอยู่ไหนอะ
ไม่เป็นไรหนึ่งเข็มสองเข็ม
เน็ตมึงสามารถ
จ๋า บอกบอกให้ผมทีนึงผมสามารถ
กูให้สองที
โอ้ย
เน็ตมึงอะไรของมึงอะ
จ๋า
ใครอะ อีเน็ตอีอะไรของมึงอะ กูได้มึงไปฝั่งนู้น
ทำอะไรอ่ะทำอะไรกันอ่ะ
โอเคครับ คนที่ฆ่าฉันซิลลี่ฟูไปหาฟังนะ
ว้าวเน็ตโอ้บอกอะไรวะเน็ตโอ
โอ้โห
้
ตามอยู่ตามจริง ตามยังไงอะ ตามยังไงอะผีอยู่ไหนอะไม่เห็นผีเลย
ฆ่าผีเลยเดี๋ยวฉัน
<laughs> ไอ้เหี้ย กูเล่นยามาเพื่อการนี่แหละ กูไปแล้วเจอกัน เจอกันนะน้องไอชาบ๊ายบาย พี่มาแค่นี้แหละ นี่แหละสิ่งที่เด็กแว่นต้องการก่อนนอน <laughs> สรุปใครวิ่งไล่ใครเนี่ย สรุปใครวิ่งไล่ใครวะ อันแน่เอ้ยแฟดอยู่ตรงนี้ โอ้ตีไม่โดนเฉย แบบกดดันเขาเรียกว่ากดดันคู่ต่อสู้โอ้ยกใหญ่โอ้ยกใหญ่จะตีแล้วจะตีแล้วจะตีแล้วโยกเร็วโยกเร็วหูยหลบหลบหลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีจะตีอ๋ออ๋อเดินหน้าถูผีตีแล้วผีจะตีแล้ว ผีเออ
เรียกลิฟต์ใหญ่แล้ว
เรียกจริง
อย่าเรียกขึ้นไปนะกูด่านะ
อย่าเรียกพี่ว่าย้ำ
ยากูมัน
ว่าแต่พี่ตอนกำลังจะกดเลยอ่ะพี่พี่พูดก่อนก็เลยมาสวด
จริงเหรอ
ใช่
ตอง
ผมพูดตรงๆเลย
ต่อยยาอยู่นะ
เกี่ยวเชี่ยมาก
ผมพูดตรงๆเลย พี่ตองพี่ตองกำลังยึกยึกไปกดลิฟต์แล้วแต่พี่เอาพี่พูดก่อน
เหี้ยอะไรวะล่ะ
แต่ก็เลยเขาก็เลยกลับมาสวดพูดตรงๆเลย
เนี่ย
โคตรมั่ว
ต้องฉีดยาตึงตึงตื้อดื้อดึงดึง
<laughs>
อิว
ฉีดยาอยู่
แล้วมี
ยังยังยัง
ตอนนี้มีมีเอ้ยโลแล้ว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 
ก่อนก่อนแล้วก่อนก่อนแล้ว
หมัดเปล่านะตอนนี้หมัดเปล่านะ
ได้ได้มัน
หนึ่งหนึ่งต่อยแล้วเออไปตามผมตามผมตามผมผมวันฮิตว่ะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกมันไม่ได้หรอกเอ้ยแล้วกูตาย
ตายอ่ะ ตาย
เดี๋ยว
เอาเกมจบแล้วทำไมกูตายอ่ะ
กรรไกรมันลื่นเนี่ยกรรไกรมันลั่นนะดิ
<laughs> โอ้โห
โอเควันนี้เราหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยไป
แฝยานตัวอยู่
เสีย เขาใกล้แล้วนะออฟเขาอยู่ข้างหลังเรา
ผมวิ่งอยู่ตัวอยู่นะครับผมอยากเห็นฟอร์มการจุกร่วมกับผม
เป็นพอดีพูดผีเดี๋ยวนี้ก่อนนะ
โอเคเอากูแบบไม่เกรงใจใครแล้วกูสตาร์แล้วกูสตาร์อะ บอลเล็กแบบไม่เกรงใจ
ไป
บอลเล็ก
มีโพส
มาฉีดยา
โอ้น่าจะโดนน่าจะโดน เขากดโล่ไปแล้วนะครับ ผมวันฮีทนะครับ ไม่มีตีของตก
มาไปมุดช่อไปมุดช่อและฉีดยา
ผมอยากเห็นพวกคุณจุกร่วมกับผม
ไปมุดช่อแล้วมาฉีดยา
แวะแท่นหนึ่งที
<laughs> โอเค ผมกำลังฉีดยาในแบบของผมเจ๊บอกให้หน่อย
ไปไล่คุณต่อ
ผมกำลังฉีดยาในแบบของผม อ้า
มี ไป
ไม่เป็นไรมีไรเท
เขาบาบอท่อเขาบาบอท่อเขาบาบอท่อเจ๊ ผมน่าจะตายในสาม อ้า
ตายจริง
ตาย ไปเออ อืมอืมเอาเด้ อะไรอะไรต่อยมันเด้เออน้องไอชาต่อยมันลุก อะไรนะฮะกูยับ กูแยบให้เอาไปสามหมัดก่อน เอาไปตีหมัดถ้ามันจำเป็น ห้าหมัดไปเลยถ้ามันจำเป็นด้วยห้า หกหมัดไปดิ ก็เจ็ดหมัดไปเลยเจ็ด ยืนนิ่งแล้วไม่เอาแล้วออกเกมแม่งเลยแล้วกันเป็นไงก็ตีจนผีออกเกมอ่ะน้องๆว่าไงวะ มันโตแล้วล่ะ หนึ่งหมัดหนึ่งหมัด
เดี๋ยวพี่ไปชมให้พี่มือชุบเร็ว
ระวังระวังโลแล้วโลแล้ว กลับมาปิดประตูปิด
มามาหนามวยมาหนามวยมาหนามวย
สามบนมีสายสิญจน์พี่
สองหมัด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  สาม ตีหมัดแล้วนะ ห้าหมัดแล้ว หกหมัดแล้ว เจ็ดเอ้ยไม่เจ็ด แปดไอสัตว์ตายโอ้โห
สวย
ผีทิ้งทุกคนผีทิ้งค่ะ
หนูชื่อกอย่าโอเคครับ เฮ้ยมาขวามาขวา
เออเออ
อยู่ขวาบนโดนโดนน้ำมนต์ไปสอง
ปูระวังนะ เขาเดินลงไปเลยมาเจอปูนะ
น้ำมนต์สาม สี่
ตีหมัดแล้วตอนนั้น
ห้า หก
วิ่งฉีกแล้วเดี๋ยวตาย
โดนไปหกแสบนะแล้วก็หลงแล้วด้วยหลงอยู่ห้องห้องอานะ
สามหมัดหน้าผับโอเค
ขึ้นขึ้นมาหาผมขวาอยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่าง
ต้องบ้านเล็กว่ะ ของไม่มีเดี๋ยวเข้าไปเลย
โดนไปอีกหมัดกดกอกดกอผมเข้าตู้อยู่ขวาล่างแต่กูจะใส่อีกนะ โดนไปอีกกูยังไม่โดน โดนกูอีกเอ้ยมาสุดท้ายป่ะล่ะเออ
อุ้ยเอาพอดีเลย
เออ
เป็นไงโอ้โห
พอดีเลย เปประตูละ เพราะว่า โอโต้คุยหลอกผีกระโดดลงไป นั่นแหละ โดดลงไปห้องวีแล้วผีอะ
แล้วพี่กูฉีกยาว
จะได้
เฮ้ยนี่ลำแทบแตกไอ้สัตว์
ไปแล้วเหี้ยใครทำวะ
หลุดแล้วนะ
มันหลงกูไม่หลง แดกแดกน้ำมนต์ โอ้แดกไม่ไหวแดกมันเลยเต้นมันแดก มันแดกแล้วมันมันจกตับแล้วเต้นเต้นมันจกตับกู ไอ้เต้นน้ำหลังเต้นน้ำหลังน้ำหลังเต้น
พี่น้อง อะไรอะไรก็ไม่มีของน้อง
เอาเหี้ยเต้นเต้น แล้วโอ้ย เต้นโลโตเด้งเต้น กดก่อนจริงด้วย
เออ เออเอออยู่ไหนน้อง
สองประตูเต้น
ตรงประตู เย็ดเม
กำลังขึ้นกำลังขึ้นสะพานใกล้เต้น
ไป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 
มันหน้าขมำแล้วเต้นมันหมอบแล้ว ยายหมอบแล้วแตบแตบโดนโดนตีตายไอ้
อย่าบอล โดน โอ้
ไอ้ไอ้โลโตเด้งอะ
ย
ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรอะ อะไรเนี่ย เอาอ่องเอาอ่อง เอ้า อะไรวะ โอ้ยาสองหลอด
ยันเดี๋ยว
มีประตูป่าวะพี่อุ้ยโอ้โหยังไม่มีประตูเลยหรอ
มีแต่ว่าประตูมันไม่เก้าเก้าให้หรอกน้องเพราะวิญญาณ
ไม่ประตูแบบประตูปิดอะ
ประตูไอ้ปิด
โบมาแล้วจ้ะน้อง
ประตู
เอ้ยใต้ดินห้องผ่าตัดเหมือนจะเหมือนจะ
เอ้ยโหมี
ยังไม่ได้ใช้
นี่นี่
จริง วันพีชมีอยู่จริง
โพโตนะโพโตหยัดนะ
เออเดินกูเดินจีกูเดินจีกูเดินจี
ได้เหรอวะ
ได้ได้คน
ผีมาอยู่ฝั่งนี้ผีผี
ผีไม่เอ๋ยเฉยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหมันได้ยิน
อะไรวะ
เงียนเงียนไป
มันได้ยินเสียงหัวใจมันได้ยินเสียงหัวใจ
หน้าบ้านหน้าบ้านดีกว่าเอ้ยมันตามมาแล้ว หลอกโดดหน้าบ้านได้ออกได้เลยเชื่อปะ
เราโดดหน้าบ้านหรอ
ใช่ห้องหมดก็ได้ห้องหมดก็ได้
ได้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 
ได้ออกบัตรเนี่ยได้ออกบัตรเนี่ย ออกขวาออกขวาออกขวาประตูประตูมานี้เนี่ยเป็นไงแผนกูแยบยลอีเหี้ย
ไปแล้ว
เครดิตมาให้กูเลย
<laughs>
จีเนียสสองร้อย
ไอ้เหี้ย
ไอคิวโบสองร้อย ไอคิวโบ
เพื่อนทิ้งแล้วครับใช่ครับคุณพิตา
รออะไรล่ะคะ
เพื่อนทิ้งแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
ไปดีวันพีช
หลอกผีเดี๋ยวได้ฟิว
มัน
ถามว่ายังไงครับเธอ
อึดอัด
อึดอัดไหมอยู่ข้างในอึดอัดไหม
อัดไปไหมอะเธอ
อึดอัดไหมอะข้างในอึดอัดไหมอะเธอ
ก็รู้สึกดีดีนะเธอมัน แบบว่า
ไปในสวน
ดีนะ
มันมันมันร้อนไหม
ไปในสวนแล้ว
จุกฟรีเลยกูเมื่อกี้กูจุกฟรีเลย
ข้างข้างในมันร้อนไหม
มัน
เดี๋ยวว่าการกุศลนะ
ไม่ร้อนนะ
เออ
มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะมีคน
มันก็นิดนึงนิดนึงเนาะ
แต่อีกคนก็น่าจะร้อนอยู่นะแบบพวกมึงสามคนทำอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs>
อืมคุณติมก็ไปสวดดีนะเขาก็โยนเกินไปน่ะ
ใช่ไงเมื่อกี้เมื่อกี้น่ะผมก็
เฮ้ย
โอ้ติมติมโยนเกมเกิน
ผมก็จูให้แล้วนะ อืม
โอ้โห
โอ้ไม่ไหววะ
เมื่อกี้ผมจุกนะเมื่อกี้ผมจุกนะ
โอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยอย่างงี้
เออนั่นดีไม่ไหวเลยนะ
ไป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 เรียกผีมาดิไปเรียกผีมาดิ
อยู่ไกลมากเลยอยู่ไกลมากเลยอยู่ไกลมากเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้วเว้ย
เออ ไปโว้ยกูไปด้วย เฮ้ยกูพิมพ์อยู่ โอ้กูไม่รีเฟกเด็กน้อยเลยว่ะโชคดีที่เขาฮุกไม่โดน เอ้ยเอ้ยคุณเมวิส คุณเมวิส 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 โอ้โหใส่ดิ้นรนมาชัว มันใกล้ตายแล้วกูก็ใกล้ตายเหมือนกันเพื่อน ฮัลโหล เช็คเครื่องไมโครโฟน อ่าก่อนแล้วเหรอ คุณเมวิสกระโดดตามผมมาสิ กระโดดตามมาเร็วๆ เดี๋ยวคุณจะลงบันไดมา มาตู้กับผมล่ะ นี่แน่ ไปเลย ไอติก้า ขอนะยามก่อนนะ
เอ้ากูจะรอดไปเนี่ย
พระรอดไม่น่ารอดแล้วเนี้ย ไปก่อน หวัดดี หวัดดีค่ะ หวัดดีจ้า อะไรนะ มาแล้วจ้า เออไอคนนี้วันฮีทไอคนนี้มันวันฮีท สัตว์ <laughs> กูไม่น่าพูดเลย อ่ามันกินยาแล้ว มันกินยาน้อง โอ้แขนมันยาวมากแล้วเมื่อกี้ อ่า Content creator อะไรวะ มันตีกู มันโดดไปทำไมอ่ะ มันโดดไปทำไมอ่ะ ผมไม่เข้าใจมัน <laughs> อะไรวะ ไอ้ยี่ รอดเฉยอะ อยู่ดีสุดอยู่ฮะ สวัสดีเพื่อน เออ เออ มานี่เลย สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน <laughs> เจ๊ อ่ะเดี๋ยว โอ้ ผม มองไม่ โอ้ยข่าวว่ามันมองไม่เห็นผมอ่ะ ดูอยู่ดิ ไอตีมันไม่รู้ตัวไอตีมันไม่รู้ตัว โอ้ยขำว่า มิวมิวคือเลี้ยวไปแล้วอ่ะ แต่ตีมคือแบบกูสวนไงไม่รู้เรื่องอ่ะ ต้องวนอยู่แถวนี้ โลแล้ว
Nope. Nope.
ไอ้ตายว่ะ โอ้โหยังมัน เห็นว่าบอกแล้วได้ยามันฆ่าได้โห ผมพร้อมแล้ว
มามาดูนะฮะมาดูคนตึงๆ เล่นแบบเกมตึงๆ
ขึ้นมาแล้วเออแน่ มายืนให้ตีด้วย คุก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 
หก มันฮุกได้นะตรงเนี้ย ยืนหลบหลังเสาฮุกได้นะ ลืมบอก หก มันฮุกได้ทุกที่อ่ะ
นี่มันมีโล่อ่ะดิต้องยัดน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอ
เจ็ด แปด เก้าเรียบร้อย
เนสทำได้ว่ะ
ติดบ้านเลือดติดบ้านเลือด
เนสแคนดูอ่ะแล้วเจ็ดเจ็ดติดด้วย
ติดบัตรท้ายเนี่ยนะขอร้องล่ะ